วันศุกร์นะ เสน่ห์แรงเหลือเกิน คือความมีเสน่ห์ของวันศุกร์เนี่ยนะ มันขึ้นขึ้นลงลง <laughs> แต่มันก็เร้าใจคล้ายๆกับว่า เจอวันศุกร์ช่วงนี้นะ เราอะ จะหลงเสน่ห์เขาอย่างรวดเร็ว เขาจะทำให้เราติดตาตรึงใจไม่รู้ลืมเสียงหัวเราะคนวันศุกร์ความร่าเริงความแจ่มใสความ มีจินตนาการนะ การมี ไอเดียที่แบบไม่รู้จักหมดจากสิ้นทำให้เรารู้สึกสดชื่นกับเขา นะ แต่ถ้ามองความสัมพันธ์ของคนวันศุกร์แบบ ลึกๆเนี่ย มันเป็นจังหวะเวลาที่เหมือนกับเจอ ทางแยกเหมือนกันนะว่า เอ๊ะสุดท้ายความรักของเรา มันจะเป็นไปในทำนองที่ มั่นคงหรือเปล่า คือคนวันศุกร์จะมีคำถามกับตัวเองจะสงสัยเองว่า จริงๆแล้วความรักสถานะปัจจุบันของเรานั้นนะ มันอยู่ในสถานะที่ จะมองระยะยาวได้หรือเปล่า คำแนะนำของอาจารย์คือโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะใครที่คบกับแฟนมานานๆเกิน6 ปี 7 ปีขึ้นไปเนี่ยมันจะเริ่มมีความคิดแบบนี้ขึ้นมาว่า จะไปต่อกันได้ไหม คำตอบก็คือ มันจะรู้สึกต้องปรับเนื้อปรับตัวกันตลอดปีแหละ แล้วตกลงกันได้ในที่สุดเว้นแต่จะไม่ใช่คู่กันจริงๆอ้าวแล้วจะรู้ได้ไงอาจารย์ว่าคนที่คบอยู่เป็นคู่จริงหรือไม่เดี๋ยวค่อยมาเช็คดวงหลังไมค์แต่อาจารย์จะพูดว่า วันศุกร์เนี่ย จะเจอความคิด จะเจอช่วงชีวิตที่เรามีความรู้สึกว่า อยู่เฉยไม่ได้ต้องการคำตอบต้องการความชัดเจนกับคนที่คบหรือคุยอยู่บางคนบอกอ๋อยังไม่โสดอยู่อาจารย์มันก็ดูเหมือนกับว่า คนวันศุกร์เนี่ย จะต้อง หันไปมอง ไปพิจารณาคนที่บางทีนะรู้จักกันในฐานะเพื่อนพี่น้องมาเป็นสิบสิบปีก็มี แต่ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายปลายทางจะเป็นยังไงมันก็เหมือนกับ เป็นช่วงเวลาเนาะที่ ทบทวนตัวเองว่าเรารู้สึกยังไงกับคนนี้คนนี้ที่อยู่ใกล้ตัว มันก็โรแมนติกดีเนาะ <laughs> มันก็ถูกโฉลกกับ ความเป็นคนวันศุกร์นะคนวันศุกร์ก็เป็นคนอย่างนี้แหละ เป็นคนที่ ชอบทำให้คนเขาคิดถึงแล้วก็ชอบไปคิดถึงคนอื่นแล้วก็อมยิ้มไปด้วย <laughs> คนวันศุกร์จะเป็นคนแบบนั้น อย่างที่อาจารย์บอกแล้ว เวลาคนวันศุกร์นะ ไปทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องระวังข้อหนึ่งคือ คนมักจะเข้าใจเราผิด แล้วก็ตีความการกระทำของเราว่า เราอะมีใจให้เขา <laughs> ที่จริงไม่ใช่ว่าเรามีใจให้เขานะ แต่เขามาหลงรักเราเองแล้วก็คิดไปเองต่างๆนานาเป็นบ่อยมากคนวันศุกร์ เป็นบ่อยจนเรารู้สึกเหนื่อยใจก็มีนะ ดังนั้นวางตัว สมมติการพูดการจาใช่ไหม เนื่องจากเป็นช่วงที่เราเสน่ห์แรงแล้วมันอาจจะทำให้เรา ปวดหัวจากการที่คนก็ตีความผิดได้นะ เจอใครที่ไม่ได้สนิทสนมมากเนี่ย ก็พยายามเลี่ยงการ พูดคุยที่รู้สึกเป็นกันเองเกินไป การสัมผัสตัวแบบ เขาเรียกอะไรดี ให้เขามีความรู้สึกว่าสนิทสนมเกินไปก็พยายามเลี่ยง เพื่ออะไรเพื่อป้องกันการ เข้าใจผิดแล้วก็จะผิดคิวแล้วก็จะเสียความสัมพันธ์บางคนนะ เกิดมา สถานะที่เหมาะสมอาจจะเป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีก็ได้ ไม่มีความจำเป็นว่าโอ้โหทุกคนเจอต้องมีความรักเป็นแฟนอย่างเดียว แต่คนบางคนน่ะ ถึงเขาไม่ได้เป็นคนรักนะ แต่เขาก็เป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีได้เราก็ควรจะรักษาเขาไว้ใช่ไหมล่ะอาจารย์กำลังพูดจุดนี้ จุดที่คนวันศุกร์อ่ะ รักษาความสัมพันธ์ของคนอื่นๆที่ไม่ใช่คนรักให้เป็นเพื่อนพี่น้องที่ดีได้อ้าวแล้วความรักมันยังเหมือนกับไม่ถึงเวลาตัดสินใจจริงๆอ่ะต่อให้มีแฟนมีครอบครัวมีลูกมีอะไรอยู่แล้วเนี่ยมันก็ยังเหมือนกับว่า คลองความรู้สึกไปก่อนถ้ารู้สึกว่าไม่มั่นคง อะไรขึ้นมาอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรกฎของการตัดสินใจคือถ้าข้อมูลหรือความชัดเจนยังไม่มากพอไม่ต้องตัดสินใจดีกว่าไปลุยๆแต่ถ้าใครที่มองว่าอ่ะอยากจะเสริมให้มันรู้สึกดีแล้วให้สถานการณ์ดีให้ความรักความสัมพันธ์กลับมาดีเลย นะ ก็ให้ใช้ชื่อสกุลของตัวเรา กับคนรักเนี่ยวันเกิดก็แล้วแต่ส่งมาให้อาจารย์จะทำการสวดแล้วก็จุดเทียนเพื่อเสริมความรักความสัมพันธ์ของคนวันศุกร์นะให้มีความสุขมากที่สุดนะก็ขอให้ประคองตนแล้วก็มีความสุขทุกวัน